สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี หกแปด นะครับผม สูตรเม็ดเดียว สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งนะ ผมให้หนึ่งนะครับ ผมเน้นปกติกับ วี ไอ พี นะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมเสียดายมากเลยไม่มีหนึ่งสี่ ทำไมผมไม่เอาหนึ่งสี่วะเมื่อวานเนี่ย พิเศษออกมาหนึ่งสี่ ปกติก็ออกมาหนึ่งสี่กับหนึ่งเก้านะ โอ้โห เมื่อวานนี้หนึ่งมา มาสามเด้งเลยนะ เลขหนึ่งนะ จอเข้ามีแต่หนึ่งเก้าเนาะ โอ้ เสียดายมากเลย อืม ถ้า ถ้าใครรูดสี่ เออ ถ้าใครรูดหนึ่งนะ ก็ ก็ได้ตั้งสามเด้งเลยนะ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า นะ หนึ่งเก้าตรง หนึ่งเก้านะ หนึ่งเก้ารอบปกตินะ หนึ่งมาอยู่เนาะ อ่ะ มาตามลุ้นกันต่อนะครับนะ วันนี้ก็เข้าอีกแน่นอน ไม่ทำให้ผิดหวัง สูตรนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง สามฮานอยนะครับ นี่เลยไหลหนึ่งใช่ไหม เอาหนึ่งอีกละกัน ขอให้มีหนึ่งมาอีกละกันเนาะ ก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสองนะครับ ไม่มีแต่หนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่ง อย่าออกมาหนึ่งหนึ่งเด้อ อย่าออกเลขเบิ้ล หนึ่งแน่นอนจ้า ตัวเน้นก็จะมี อืม หนึ่งสี่ตัวเดิมนี่แหละ ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสี่ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น อะไรเอ่ยวันนี้ วันนี้ต้องเน้นให้ถูกนะวันนี้นะ อืม ผมคิดว่าน่า น่าจะเป็น เอาสองฮานอยเนาะ พิเศษละกัน นี่แหละที่พิเศษกับปกตินี่แหละ อ่ะ ขอให้มีหนึ่งมาละกันเนาะ ขอให้ได้ ขอให้ถูกอีกเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ